ศิลปะดนตรีไทย เป็นภูมิปัญญาที่ถูกถ่ายทอด ต่อยอดองค์ความรู้จากครูไปยังศิษย์ด้วยความภาคเพียรและการฝึกฝน ผ่านกาลเวลามาหลายยุคหลายสมัย จวบจนปัจจุบัน มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง ก่อตั้งขึ้นมาด้วยเจตนารมณ์อันแน่วแน่ ของคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลง ที่มีความปรารถนาที่จะอนุรักษ์ ฟื้นฟู และพัฒนาศิลปะดนตรีไทยให้คงอยู่เป็นมรดกแก่อนุชนรุ่นหลัง มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง ได้ริเริ่มการประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทองขึ้นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2530 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของศิลปะดนตรีไทย ผ่านกระบวนการเรียนรู้สู่ความสามารถในการบรรเลงเครื่องดนตรีต่างๆ ที่เหมาะสมกับวัยวุฒิและคุณวุฒิของผู้เข้าประกวด โดยมุ่งเน้นให้เกิดการพัฒนาทักษะพื้นฐานในการบรรเลงดนตรีไทยที่ดีเป็นสำคัญ เพื่อเป็นรากฐานในการต่อยอดองค์ความรู้ต่างๆ ในการบรรเลงดนตรีไทยของเยาวชนต่อไปในภายภาคหน้า นอกจากเวทีการประกวด มูลนิธิได้เล็งเห็นถึงความสำคัญในการพัฒนาต่อยอดการเรียนรู้ จึงเกิดกิจกรรมค่ายเยาวชนดนตรีไทยศรทองขึ้นเป็นครั้งแรก ในปีพุทธศักราช 2537 มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและพัฒนาทักษะด้านดนตรีแก่เยาวชน โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้ใช้ชีวิตร่วมกัน เพื่อทำความรู้จัก สร้างความสัมพันธ์อันดีต่อกันผ่านกิจกรรม ศึกษาเรียนรู้ด้วยตนเอง เรียนรู้จากผู้อื่นและชุมชน และนอกจากนี้ยังมีการฝึกฝนพัฒนาทักษะทางด้านดนตรีไทยร่วมกัน ที่กล่าวมาข้างต้นนี้ เป็นแนวคิดหนึ่งในการสืบสานดนตรีไทยตามเจตนารมณ์ของคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลง ที่มุ่งหวังให้เยาวชนเหล่านี้เติบโตขึ้นเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพ และเป็นกำลังสำคัญในการสืบสานวัฒนธรรมไทยต่อไปในอนาคต โครงการเพื่อนดนตรี เป็นโครงการที่มุ่งเน้นในการสร้างเครือข่าย ช่วยเหลือ สนับสนุนเครื่องดนตรี อุปกรณ์ดนตรี และสื่อการเรียนรู้ ให้แก่สถานศึกษา ชุมชน ชมรม และหน่วยงานต่างๆที่ขาดแคลน โดยการมอบให้ ให้ยืม และช่วยเหลือในการซ่อมบำรุง นอกจากนี้มีการจัดกิจกรรมเพื่อสืบสานและสร้างบรรยากาศของการเรียนรู้ อีกทั้งยังเป็นช่องทางในการเผยแพร่ความรู้ทางดนตรีไทย รวมถึงเป็นสื่อกลางในการสร้างเครือข่ายชุมชนดนตรี เพื่อให้เกิดความเข้มแข็ง สามารถช่วยเหลือและพึ่งพาตนเองได้ในขั้นพื้นฐาน และสามารถพัฒนาต่อไปได้ในอนาคต ในปีพุทธศักราช 2563 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนา โควิด-19 มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะ สอนศิลปะบรรเลง ได้ออกแบบกิจกรรมการประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทองให้เหมาะสมกับสถานการณ์ ภายใต้แนวคิด Competition from Home โดยเปิดรับผลงานทางไปรษณีย์และทางออนไลน์ พร้อมกับจัดกิจกรรมเสริมเพิ่มเติม เพื่อให้ผู้เข้าร่วมเกิดกระบวนการเรียนรู้ สร้างความเข้าใจ และมีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรม ทั้งยังเป็นการรักษาวัตถุประสงค์ของการจัดการประกวดไว้ได้เป็นอย่างดี ทางมูลนิธิได้มีการจัดทำตัวอย่างคลิปเสียงเพลงประกวดขึ้น โดยมีการเผยแพร่ทาง YouTube Channel เอ้ระเหยลอยชาย ซึ่งเป็นการส่งเสริมให้ผู้ส่งผลงานได้เรียนรู้ทำนองเพลงในเบื้องต้นได้ด้วยตัวเอง นอกจากนี้มูลนิธิได้จัดกิจกรรมห้องเรียนดนตรีไทยศรทอง ซึ่งเป็นกิจกรรมออนไลน์ที่จัดขึ้นเพื่อให้เกิดกระบวนการเรียนรู้ ความเข้าใจ และการมีส่วนร่วมของผู้เข้าร่วมกิจกรรม โดยกิจกรรมนี้จัดขึ้นผ่านทางโปรแกรม Zoom มีการถ่ายทอดสดทางเพจการประกวดดนตรีไทยศรทอง รวมทั้งสิ้น 12 ครั้ง ซึ่งมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งละหลายพันคน และได้มีการเผยแพร่ซ้ำผ่านทาง YouTube Channel เอ้ระเหยลอยชาย ในปีพุทธศักราช 2564 มูลนิธิเปิดรับผลงานของผู้เข้าประกวดรอบชิงชนะเลิศทั้งหมดผ่านทางออนไลน์ เพื่อสนับสนุนการเว้นระยะห่าง ลดการเดินทาง พบปะ และเปิดโอกาสให้ผู้ผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศที่อยู่ในระหว่างการกักตัวจากการติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด-19 ยังสามารถส่งผลงานเข้าประกวดได้ นอกจากนี้ยังได้เห็นกระบวนการตัดสินที่ยังคงมีวิธีการเช่นเดียวกับการบรรเลงต่อหน้าคณะกรรมการ และทราบความคิดเห็นของคณะกรรมการ ผ่านการเผยแพร่ทาง YouTube Channel การประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทอง และในปีพุทธศักราช 2565 ภายใต้สถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดต่อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ที่คลี่คลายเบาบางลง กิจกรรมการประกวดบรรเลงดนตรีไทยศรทองจึงได้กลับมาจัดเต็มรูปแบบอีกครั้ง นอกจากการส่งเสริมให้เกิดการพัฒนาทักษะความสามารถของเยาวชน การประกวดดนตรีไทยศรทองนับเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สังคมดนตรีไทยขับเคลื่อนไปอย่างเต็มระบบ ทั้งด้านผู้เรียน ผู้สอน ช่าง โรงงานผลิตเครื่องดนตรี สถาบันการศึกษา และการประกอบอาชีพ ตลอดระยะเวลา 10 ปีที่ดำเนินงานมา มูลนิธิหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลง ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากบุคลากรและองค์กรต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน ที่เต็มใจช่วยเหลือสนับสนุน ทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังความคิด และกำลังทรัพย์ ซึ่งล้วนเป็นส่วนสำคัญในการสร้างพื้นที่ทางดนตรี ที่ทำให้เกิดบรรยากาศของการพบปะ เชื่อมสัมพันธ์แลกเปลี่ยนมุมมอง และมิตรภาพ ท้ายที่สุด หัวใจในการพัฒนาอย่างยั่งยืน คือความต่อเนื่องในการสร้างคน ศรทอง ภาคภูมิใจที่เวทีการประกวดนี้ได้มีส่วนร่วมเป็นพื้นที่ในการบ่มสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพ และได้กลับมาช่วยกันขับเคลื่อนในบทบาทหน้าที่ต่างๆ เมื่อเติบโตขึ้น ศรทองมิใช่เพียงการประกวดดนตรี แต่ศรทองยังคงเป็นพื้นที่ที่ทุกคนร่วมสร้าง และเติบโตไปพร้อมกัน